วันนี้เราจะเจอเคสนะคะที่ ไม่ค่อยได้เจอเยอะ แต่ว่าถ้าบ้านลูกศิษย์คนไหนที่เจอเคสลักษณะแบบนี้แนะนำว่าให้ทำการแก้ไข เพราะอันนี้มันกระทบเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจ แล้วก็เรื่องการเงินโดยตรง อันนี้เรียกว่าเป็นด่านแรกเลยดีกว่านะคะ ด่านแรกกว่าประตูทางเข้าบ้านอีกนะคะ เพราะฉะนั้นมาดามบอกเสมอนะพูดเสมอว่าพื้นดินที่เรายืนจนถึงชานพักเนี่ยห้ามสูงเกินจาก แปดสิบ ในกรณีที่มีบันไดนะบันไดขึ้น หนึ่งขั้น สองขั้น สามขั้น สี่ขั้นแล้วแต่บันไดเป็นคี่หรือคู่ก็ได้ แต่บ้านหลังเนี้ยไม่มีบันไดเลย ถือว่าอันเนี้ยเป็นพื้นที่ชานพักแล้วก็ต่อด้วยพื้นดินพื้นที่เราจอดรถนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าเกิดมองดีๆมันมันเปรียบเทียบเหมือนกับเป็นบันไดหนึ่งขั้น ก่อนที่คุณจะก้าวขึ้นตัวชานพักไป เพราะฉะนั้นในกรณีที่ชานพักไม่มีบันไดนะคะมีแต่ตัวชานพักแล้วติดกับกับพื้นที่เราลงรถที่เราจอดเลย ห้ามมีความสูงเกินจาก ยี่สิบ เซนอันเนี้ยบ้านหลังเนี้ย สามสิบกว่าแล้วนะสูงเกินไป เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้บ้านลูกศิษย์ท่านนี้ไม่ได้ทำแบบนี้ แต่ด้วยความที่บ้านทรุดก็เลยไปต่อตรงนี้ยาวเป็นทางเดินเลย มันก็เลยทำให้ผิดหลังจากที่ต่อเติมไปเนี่ยก็การเงินก็คือแย่ลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยให้ระวังนะคะ เพราะอันนี้ถือว่ากระทบเรื่องการเงินโดยตรง เพราะฉะนั้นตรงนี้บริเวณชานพัก ถ้าไม่มีบันไดห้ามสูงเกินจาก ยี่สิบ เซน เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขคือต่อบันไดหนึ่งขั้น นะคะ ต่อมาปุ๊บแล้วเราก็เหยียบ แล้วก็ขึ้น